คนก็บ่หลายปานใดเนาะ
จังวะ มี
ตำมะฮุ่งหาดาวมาแล้วพี่น้อง
มาเรื่อยๆนะ
อืมเสีย
ตอนนี้นะ จังหวะ ไอ้เห็นก็คือสิเออ
ตำมะฮุ่งหาดาวพี่น้อง
ว้าย โอ้ย แล้วซีมือตำหูแซ่บบ่
โอ้ยทั้งอย่างจะนั่งเพื่อ ลาบซุปบ่
สจอยไปนั่งมาหุงกินเลยปะ
ถั่วลาบบ่ ตักให้
เป็นมือกล่องให้ละ
ฟ้าจะมาเพชรแต่อันนี้บอก
เผ็ดเนาะ
เพชรเพาะมันขึ้นอีก
อือฮึ
น้องเดนสวัสดีปะลุงไหม
สวัสดีป่าลุง ไปเมื่อให้กี่เมื่อ เป็นหนักเมื่อแล้วไอ้น่ะ
จัง ยัง บ่ได้เมื่อสิถิ่มคนเมียนนี่
แล้วก็
ซานั้นเมื่อปลาว่าตายพี่น้อย
มันแน่นะจ้า
ว่าตายแล้วสิเมื่อผู้เดียวนี่เนาะ
ถิ่มคนเมียนนี่ก็มีแต่เช้าจ่อยได้สิเอาข่อยเมื่อนอน
พอแล้วบ่ได้เอาแล้วเนาะ
นะสจอยเปิดประตูรับ
อืม
เออเจ้าจ้อยเปิดประตูรับอย่างดีอยู่แล้ว
อืม
อืม เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงตกที่รับรับที่นอนบนบนหญ้าอะไร
ก็สิมอบให้สาวเอื้อแล้วเอาไปอยู่นำเนาะ สาวเอื้อโสดเด้
ไปก็คือบ่อยากเอาถือว่า
อืม
ยาแหละ
ของมีเจ้า
เมื่อเองก็ได้บ่
ของมีเจ้าของไม่อยากได้เป็นไร
อืม
อย่างเมื่อก็เลยหรอกจ้ะ
ย้อนจุดค้อนเขาย้อนจุดค้อนเขาไป
อืม
หวยของเขาถิ่มเนาะเฮาก็เก็บตัว
สจอยเอ้ยแต่มึงหวยกินในจัก
ของ ของเขาบากซาบ่
เมื่อวานนี้แซ่บแซ่บแต่มา
เขาบ่หักษาแหละก็เอาแล้วเฮาก็ แสดงว่าเขาบ่หวง
ได้เบื่อค่ะ
อืม
กินข้าวกินข้าว
ไปได้สภาพไปได้เมื่อยบ่ ปลาเสือทองพี่น้อง
สบายดี กินข้าวเด้อ พี่น้องกันนะ
ไปได้ อ่า
น้องสะพ้ายน้องสาว
โอ้ยจะไปอยู่อยู่ใส่จังมุมใดอันนี้คือมือเลยดิ
อืม
มืดคืออิหยัง
ย่านเห็นหน้าเห็นตาเนาะ จ้อย บอกแล้วเปิดไพ่นะ
อันนี้ถนัดมากนะ
เปิดไฟทั้งหัว
โอ้ยพ่อสุว่าว่าถนัดเมื่อปลาแล้วก็
ห้องนี้คือมืดบอก
กำลังหายเจ้าจ้อยเลย
กำลังจะให้เจ้าจ้อยบางนึงนี่นะ
อืม น่าเห็นยันนะบ้านนะ
สบายดีพี่น้องนั่งรถคลิป
อืม หากเพราะว่าก็มันบันไดนะว่าถนัดเมื่อปลาแล้วว่าซั่น
อืมข้าวให้เมื่อแท้
ย่านข้ามคือมือวานนี่
ภาษา
เมื่อย่านข้ามคือมือวาน
ฮะ
ข้าวให้เมื่อแท้มีหยังบ่
อืมแปดสอง คำนั่นแหละ
รถบ่มีตาเมื่อวานนี่ ใช้ไฟใช้โทรศัพท์ ใส่
มันยังได้มา ทำอะไร ท่านนี่ขูดหนังพี่น้อง มาว่างจ้า ปลาขูดหนังพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เมื่อยัดขำอยู่มือเนาะ
จอยจอยจอย
ห้องใครไม่ทราบจ้า
มานี่หน่อยสิ เชตินี่สันนะ
สมัยตินี่นะคะเอา
ดาดาดา
ห้องเยี่ยมขึ้นหน้าบูดเหรอ
นาบูเลยพี่น้องไอ้ห้องเช่าใจมาขุดนางผมมาถ่ายคลิป
อ๋อ นาทีหงสะใจเสิร์ฟข่าวพี่น้องนาทีหงสะ สะปุยนาตั้ง
คลิปนี้สิเผาซาเจยพี่น้องเอ้ยห้องมาขูดนางแต่โดนนอนอยู่เปพี่น้องเธอไม่ต้องหยุด
อืม อืม
เอ๊ะ
เนี่ย ที่ห้าเรียบร้อยนะ เมื่อก็สบายจบ ถ้าผู้นำมามาติดมือแรง
ฉันไม่ได้มาค่ะทางนั้นก็ หนักเหมือนกัน
ฮะ
ตอนนี้ฉันก็รีบแล้ว
ถ้ามันเป็นยังเป็นอะไร
ทางนั้นก็อาการหนักมาก
เป็นอะไร
หนัก
เธอคือ
อ้าวฉันเมื่อเบิ่งแล้วฉันก็มา
วะ คน
ไป
คนลายอยู่วะ
กระลายคนก็เต็มเพื่อนทางไหนกัน
เออ
บาโบ
กิน กินข้าวอยู่สถานะ บ่เฮ้ย
หืม
ถ้ากินไข่บ่บ่เจ้าแห้งบ่
พอไปเบิ่งซอยสิเฮ้ย
เธอสิไม่เป็นจ้า
โอ้ยงัวกองโตเดิมเมื่อคืนมันก็เบิดมือละ
อืม ซอยสิพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
อ้าวหมูนั่นเรือบ่หมู
งัวบ่นี่นะ
เรือคือควาย
อืม
งัวงัวกับควายไม่ใช่
เลือก
อืม
โอ้ย
ไปเบิดเลยพี่
มันเบิดได้แล้วนะตอนนั้นนะ
งัวเนาะนี่เนาะ
คือตอนใหญ่แล้วมัน
ที่ซอยดาด
เออใช่ได้
ตอนเดียมท่าเรือไปเลย
ตอนหลังคำไปเลยว่า โอ้พี่กับเขา จะข่มเอา
ย่อยว่าเนาะคือนั่งจุกโป่งกัน เออ
ท่านมาน่าจะประดาษ
ไผสีดาด ห้องที่นั่งในหลังกันเลย
มาแล้วมันมาแล้วตอนไข่
ท่านมันมาท่านมัน มีผู้มากระดาษเลยนะ
ให้เรามาย่อไปดาดที่ในหลังกันนะ ที่นั่งล่าไปใช่ไหมวะ
ไปของห้องน้ำ
เออน้
พี่น้องเด้อ
สบายดียามแรง สบายดี
สบายดีปานใดตอนแรกก็มาฝ้า
ก็พยายามอยู่เด้ ตัวเสียผิดไงมันมันดำใช่ไหมมันดำ
ว่าเป็นเรื่องดีเรื่อง บ่ยังยกเรื่องสบายดี ไหวคู่หรอกพ่อ
เฮ้ยมาขูดนั่งก่อนเฮ้ย เอาพ่อเลยล่ะเอามาใส่ดูมา
สบายดีก็คือยังตายอยู่
ำอืม
น้องเป็นธรรมเนียมของเรา สบายดี
ตีงัวไปก่อน
ผู้ยังก็สบายดีบ่
อืม
อ่าซอยพี่น้อง
ด้วย
ตายก็สบายดีคือกัน ไปแบบสบายสบายว่ะ
อืม
บ่ฮู้มันเขาเจ้าไว้เป็น
ขับรถมาก่อน
เขาไปกันมาบ่ได้
ปันกันมือมันกัน
แล้ว
ฮะ เบิดแล้วเบิดแล้ว ท่านเราพอถามว่าเบิดแล้วบ่ยัง
เบิดแล้วก็เบิดตีนงัวยามันเจ้าลูก ของหัวหางกับต้มคูหลอดโคยไปเบิดละ
มันก็เบิด
ไปเผาเลยกระดูกมันก็ ใหม่อยู่พุ่นแหละ เรียบร้อย ตั้งแต่เนื้อมันต้มเบิด ยัง
ดีกว่ามันยัง
เออ
ยังอยู่กับเมีย
อันนั้นมันนี่ดูกูสิเอานี่ลงใส่นี่อีกมันคือถูกแน่ไม่คะแนน
ประเภทยังนี่กระดูกยังยังดีกว่า ถ้วยยังบ่ทันเลยละ
เฮ้อหันได้เต็มอยู่น่ะ ซอยแล้วจะไปหาละนี่
กระถ้วยยังบ่ทันได้ล้างโอ้ยยัง
เต็มอาญาบ่ยังบ่แล้วบ่ ยังคือมีแต่ข้าวมีแต่ออยบ่เฮ้ยเป็นเมื่อยแห้งบ่
เมื่อยแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย
เนี่ยกินเหงื่อสามมื้อยัง
เก็บขยะจูดฮักกันแล้วมาลุยซีนต่อ
โทษเนาะ
เดี๋ยวจะกินเดี๋ยวก่อนเลย เดี๋ยวข้าวกินเนี่ย
อัน พี่นาง พี่นาง ที่นี่มันได้ร้ายแหละค่ะมีผู้ย่อแล้วเอาไปดาดเนี่ยเด้อ
มีผู้มา
เขามีผู้มาเอาไปดาดเนี่ย
มันก็มีคนเยอะอยู่แล้ว
มีผู้มาแล้วเอาไปดาดเนี่ยบ่ต้องย่อ เอาไปดาดเนี่ย
อ้าว แล้ว แล้วน่ะสิย่อคนนะ ย่อแขก
แล้วเอาไปดาดเนี่ยข้างผักเด้อบ่ได้
มีคนย่อเราไปดาดเด้อ
ก็กินเป็นน้ำย่อเป็นน้ำบ่
สบายดีอีกรอบอีกเถื่อพี่น้องเอ้ยบ่จบบ่แล้ว
สบายดีพี่น้อง
อ้าวหุงสุกบ่นี่
ก็มา
บ่เธอ หุงสุกบ่
สบายดีพี่น้อง
หุงสุกแล้วนะ
เที่ยวบ้านมาตาย
สบายดียำแรง
ไปเล่นบ้านบ่ตาย
ไปได้ไปได้ไปได้
ไปหายังมียังในแนว
ไปได้
มียังเอาเบิด
อืม
มียังบ่ตายตายว่าสิพาไปงมหอยสลิ
นะ
อืม
มีหอยมียังอยู่
โอ้ยบ่อึดหอยห่ะ
เอ้ยบ่ตายบ่
หอยอะไรมีบ่
หอยแบบใดก็มี
ถือใจบ่ไส้เลยพี่น้องเอ้ยมีหอยมีทุกหอย
บ่ให้ค่าเรื่องหอยนี่
มีทุกแบบทุกสตางค์บ่
บ้านกับบ้านหมักหอยซั่นได
โย่
ว้าวแล้วก็มาหอยกัน เดี๋ยวนี้กำลังนำหาหอย หอยเหี้ย
เว้าลิ้นเว้าหัวซื่อๆเด้อ ไปได้ไป
ทางนี้มีแต่ถ้วยพี่น้องกล้องหล่อนพี่น้องยังบ่แล้วพี่น้อง บ่แล้วบ่ถั่วเนาะ
ตรงนี้พี่น้องกระดูกนี่แข้งกระ
อืม
ดูกกระดูกกันนี่นี่ตาจ้อย
ไปเบิดเลยเนาะ
มึงซอยไปแน่นะ
สล้างถ้วยต่อพี่น้องวันนี้ ยังบ่แล้วเนาะ
แม่
เดี๋ยวนี้มันก็ไปว่าพื้นหอย
นักนักนักกับผู้ยังบ่ นักกับผู้ ไปแล้วพี่น้องฝากติดตามช่องสดใจคือเก่าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตาม ช่องสดใจคือเก่าพี่น้องไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย